สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา สอศ.กระทรวงศึกษาธิการ จับมือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI และภาคเอกชน แปด ราย เปิดตัวโครงการความร่วมมือพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา เพื่อสร้างแรงงานทักษะสูง รองรับการลงทุนอย่างเป็นทางการ และจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาหลักสูตรอาชีวศึกษาเชิงรุก ผลิตกำลังคนทักษะสูง ตรงตามความต้องการของตลาดอุตสาหกรรม และภาคการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธี และมีนางสาวรินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้กล่าวถึงการจัดงานในครั้งนี้ ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยภายในงานค่ะ ยังมีการจัดการแสดงนิทรรศการ จากภาคเอกชนและสถานศึกษา อาชีวศึกษา แปด แห่ง เพื่อแสดงศักยภาพและนวัตกรรม ในสาขาวิชาต่างๆ อีกด้วยค่ะ
วันนี้เราจึงทำงานเชิงรุกยุคใหม่ เข้าไปหากลุ่มอุตสาหกรรม เพื่อดูว่ากลุ่มอุตสาหกรรมมีความต้องการแรงงานในทักษะสูงเป็นพิเศษด้านไหน และเราจะลดขั้นตอนของการเชื่อมโยงไม่ต้องฝึกงานในโรงงาน ใช้การทำหลักสูตรร่วมกันและฝึกงานในสถานศึกษา เมื่อเด็กจบสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ทันที อันนี้จึงเป็นโครงการนำร่อง Walk Up จึงเป็นโครงการนำร่องที่เราเริ่มขึ้น ในมิติที่จะทำให้เป็นการสร้างงานและสร้างคนให้เกิดรายได้อย่างแท้จริงค่ะ จริงๆ หญิงคิดว่าในกลุ่มของอาชีวศึกษาเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ๆสื่อมวลชนได้เดินชมนิทรรศการ เรามี New S Curve ใหม่ที่ได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศในหลาย ๆ มิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับตัวถังเครื่องบิน วันนี้เนี่ยเราก็สามารถเนื่องจากเรามีการพัฒนาทักษะเรื่องตัวถังการพ่นสี ยานยนต์รถยนต์มาก่อน ตอนนี้เราต่อยอดไปในเรื่องของเครื่องบิน วันนี้เราก็มี สาม รุ่นแล้วนะคะที่ส่งไปได้รับงานที่ฝรั่งเศส แล้วก็มีรายได้ต่อหัวก็ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งที่เราอยากทำให้เห็นว่าแรงบันดาลใจก็คือว่าเราต้องการให้เห็นว่าทักษะ ของนักเรียนอาชีวะสามารถพัฒนาเป็นทักษะสูงได้ เรามีกำลังคนที่พร้อม เรามีสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เราต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดภาพรวมของการทำงานที่แท้จริงค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ย อาชีวศึกษาเนี่ยก็ได้จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่อง S-curve New S-curve อยู่แล้วนะครับท่านครับ ก็จัดมาเป็นเวลาร่วมสิบปีแล้วนะฮะ เราติดอย่างเดียวครับท่านครับคือเรื่องเกี่ยวกับการทำความร่วมมือกับสถานประกอบการครับถ้าเราทราบว่าสถานประกอบการเนี่ยมีหลักสูตรอะไรที่อยากให้เราพัฒนาเนี่ยเราพร้อมจะพัฒนาทันทีนะครับผมเพียงแต่ว่าบอกความต้องการเรามาว่าอยากได้กำลังคนมีคุณลักษณะอย่างไรเราจะผลิตให้และวิธีการผลิตจะมีสองแบบครับท่านครับก็คือผลิตในระบบก็คือ ใช้เวลาเรียนประมาณ สองถึงสาม ปี อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเวลาอันสั้นๆก็คือเอาคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมอยู่แล้วมา upskill reskill ก็จะทำให้ใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนก็สามารถผลิตกำลังคนให้ตอบสนองได้ครับ
ตามที่เรามีนโยบายอยากจะส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ อย่างเช่นอุตสาหกรรมด้านเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอุตสาหกรรมด้านดิจิทัลรวมทั้งเทคโนโลยี เอ ไอ เป็นสิ่งต่างเหล่านี้เรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ คำถามที่เราได้รับบ่อยๆจากนักลงทุนคือว่าประเทศไทยมีคนเพียงพอไหมแล้วก็ตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมไหมนะครับซึ่งการจัดงานในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางท่านรัฐมนตรีช่วยลิณธิภรณ์แล้วก็กระทรวงศึกษาอย่างมากนะครับที่ได้กรุณา ให้ความสนับสนุนนะครับในการที่จะมาช่วยพัฒนาบุคลากรโดยเฉพาะด้านอาชีวศึกษาซึ่งเป็นกำลังสำคัญของทางภาคอุตสาหกรรมนะครับ ก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นการ สร้างจุดเชื่อมต่อที่สำคัญ ระหว่างทาง ภาคภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นผู้ที่ต้องการกำลังคนนะครับแล้วก็ทางผู้ผลิตกำลังคนก็คือทางสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาแล้วก็รวมทั้งทางผู้เรียนที่เป็นน้องๆในอาชีวะด้วยนะครับ ก็จะเป็นความร่วมมือที่สำคัญที่จะขยายผลไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆด้วยคือครั้งนี้เราเริ่มต้นจากอุตสาหกรรมแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า พี ซี บี ซึ่ง พี ซี บี เนี่ยเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่จะอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์รวมทั้งเครื่องมือแพทย์นะครับ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพสูงมากในเรื่อง พี ซี บี ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัทขนาดใหญ่ระดับโลกนะครับเข้ามาลงทุนเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยโครงการเงินลงทุนรวมกันมากกว่า สองแสน ล้านบาท ทำให้ประเทศไทยวันนี้เป็นผู้ผลิต พี ซี บี อันดับหนึ่งของอาเซียนแล้วก็ติด top five ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความต้องการกำลังคนในอุตสาหกรรม พี ซี บี อีกเป็นจำนวนมากวันนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับที่ทางภาคอุตสาหกรรมและทางอาชีวะได้จับมือกันเพื่อสร้างกำลังคนให้เตรียมความพร้อมสำหรับการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ในอนาคตอย่างยั่งยืนครับ
สำหรับความคาดหวังในวันนี้คือ จะต้องบอกว่าถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ค่ะ เพราะว่าเราเราทำการบ้านมาก่อนว่าวันนี้ถ้าตลาดต้องการกำลังคนเรามีไหมสาขานี้เรามีไหมดังนั้นเมื่อเราเหมือนจับทั้งสองส่วนมาเจอกันน่ะเราเลยคิดว่าเราถึงกับเป้าหมายที่เราตั้ง แต่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นคือเราจะทำอย่างไรให้ภาคของอุตสาหกรรมที่มาลงทุนในประเทศ ณวันนี้อีกหลายอุตสาหกรรมจับมือกับภาคของการศึกษาด้านแรงงานอาชีวะของเราให้เกิดขึ้นได้จริงในทุกๆอุตสาหกรรม นี่จึงเป็นตัวอย่างของการ walk up คือตัวอย่างของการนำร่อง และเราจะทำอย่างนี้กับหลายๆภาคอุตสาหกรรม เพื่อให้เกิดความมั่นใจทั้งเรื่องของการลงทุนว่าเรามีคนที่พร้อมกับการทำงาน และเพื่อให้เกิดการจ้างงานที่มีประสิทธิภาพ และก็กระตุ้นระบบเศรษฐกิจไปในตัวด้วยค่ะ จริงๆโครงการนี้ถือว่า Walk Up เป็นโครงการนำร่องค่ะเราอยากให้เห็นว่าศักยภาพของเด็กไทยและอาชีวะวันนี้ค่ะ เป็นอาชีวะที่มีทักษะแรงงานสูงแล้ว เราเป็นอาชีวะยุคใหม่ที่สามารถก้าวเข้าไปสู่ระบบของเทคโนโลยีและ เอ ไอ ต่างๆได้ ดังนั้นเนี่ยค่ะ เหลือแค่เราหากลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมให้เจอ เราจะผลักดันเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็อยากให้น้องๆหลายๆคนค่ะที่มองว่าการเรียนอาชีวะอาจไม่ใช่ทางเลือก แต่วันนี้อาชีวะได้เปลี่ยนโฉมแล้วค่ะ อาชีวะยุคใหม่ smart ได้ เท่ได้ แล้วก็มีงานทำที่มีคุณภาพด้วยค่ะ